ใจหายนางเอกลูกครึ่งโบกมือลาช่องเจ็ดอีกรายแล้วค่ะ แก้วสายคริสตัลนักแสดงสาวที่หลายคนรู้จักกันในบทบาทที่หลากหลาย ทั้งในละครและงานบันเทิงต่างๆ ได้ประกาศข่าวสำคัญเกี่ยวกับเส้นทางการทำงานในวงการบันเทิง เมื่อเธอได้หมดสัญญากับทางช่องเจ็ดและเตรียมโบยบินไปสู่เส้นทางใหม่ในฐานะนักแสดงอิสระ หลังจากที่เธอได้ร่วมงานกับทางช่องเจ็ดมานาน ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้ได้สร้างความสนใจและเป็นที่พูดถึงในวงการบันเทิงไม่น้อย ผลงานเด่นๆของเธอมีดังนี้ค่ะ ลูกผู้ชายหัวใจเข้มในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขวัญอนงจากคีตะโลกาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซียรีนาจากบ้านไทรทองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หม่อมราชวงศ์หญิงฉัตรสุดาจากชื่นชีวา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฝ้ายจากคลื่นผีป่วน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด น้ำจากไฟหิมะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พี่กุลจากสี่ไม้คาน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรพิษจากปิ่นไพล สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลักษุดาจากฟ้าหินดินทราย คืนดีจากกองป่วนกวนผี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเมจากสายเลือดซองหัวใจ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ